สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณทองครับ
ครับวันนี้รายการพลังท้องถิ่นเปลี่ยนประเทศไทยก็เชิญอาจารย์ดรโกวิทมาเป็นแขกประจำของเราเหมือนเดิมอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
วันนี้คุยเรื่องอะไร
ครับว่าคุณทองผมผมพอดีผมจะไปสมุยคุณทอง
กลับไปเพื่อ
คือสมุยเนี่ยมันเป็นเมืองที่เขาเสนอกฎหมายมา
ครับ
ไปร่าง กฎหมายแล้วก็ เป็นเมืองพิเศษเป็นการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษคุณทอง
โอเคคุณผู้ชมครับนี่คือที่ถามท่านดรโกวิทท่านอาจารย์โกวิทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าประเทศไทยกำลังมีข่าวดีข่าวดีคือกำลังจะเร่งผลักดันแต่งเนื้อแต่งตัวให้สมุยแม่สอดและก็แหลมฉบังขึ้นเป็นเขตปกครองพิเศษเหมือนกับพัทยากับกทม
ครับผม
ทำไมทำไมทำไม
คืออย่างนี้คุณทองคือประเทศไทยเนี่ยเรามีการปกครองรูปแบบพิเศษ
ครับ ครับ
อยู่สองแห่งมานานแล้ว
ครับ
เป็นสี่ห้าสิบปีคือกรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยา
ครับ
แต่ว่ามันหยุดนิ่งอยู่แค่พัทยากับกรุงเทพมหานคร
อือฮึ เขตปกครองพิเศษ มันแตกต่างกับจังหวัดทั่วไปยังไงเอาง่ายๆคืออะไร
คือจริงๆมันมีหลักวิชาการอยู่นะ
ครับ
ในต่างประเทศญี่ปุ่นก็ดีหรือแม้แต่อินโดนีเซียฝรั่งเศสหรือประเทศในยุโรป
อือฮึ ครับ
หรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยการปกครองรูปแบบพิเศษก็หมายถึงว่าหลักทางวิชาการก็หวังอาจจะเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ อือฮึ
อย่างสมุยเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว
พิเศษคือเขามีความโดดเด่นเป็นความโดดเด่นเฉพาะเรื่องเฉพาะทาง
ใช่ คือพื้นที่เป็นท่องเที่ยวกับอีกประเภทหนึ่งก็คือพื้นที่เป็นเกาะ
เป็นเกาะเป็นท่องเที่ยว
สมุยเป็นเกาะและเป็นเรื่องท่องเที่ยวแม่สอดเป็นเมืองชายแดน
แม่สอดเมืองชายแดน
แล้วก็แหลมฉบังที่เสนอเป็นรูปแบบพิเศษก็เป็นเมืองอุตสาหกรรมเขตพิเศษ
อ๋อไม่ได้ระบุเลยว่าพิเศษยังไงคือพิเศษที่แตกต่างจากพื้นที่อื่นเราเรียกว่าพิเศษ
ใช่ความเป็นเมือง
ใช่ไหมฮะ พิเศษอาจจะเป็นพื้นที่นี้เป็นมรดกโลกอาจจะเป็นตั้งเป็นเขตปกครองพิเศษก็ได้อย่างนี้
ถูกต้องแต่นี้อธิบาย
ครับ
ให้ง่ายก็คือว่าถ้าเราดูว่าเขตชายแดนทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ
ถ้ามันมีเอกลักษณ์พิเศษก็ตั้งเป็นเมืองพิเศษ
ครับ
เกาะแก่งทั้งหลาย
อือฮึ
ในต่างประเทศก็ทำเป็นพิเศษ
ครับ
หรือเมืองที่เป็นเขตที่อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย
อือฮึ ครับ
เราก็ตั้งเป็นเมืองพิเศษอุตสาหกรรมแล้วก็ทำให้เกิดการท่องเที่ยวเช่นพัทยา
อือฮึ
เหตุผลที่ตั้งพัทยาเป็นเมืองพิเศษมีเหตุผลเดียวก็คือว่าหนึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวคนรู้จักพัทยาทั่วโลก
คือ ครับ
ก็จัดตั้งเป็นเมืองพิเศษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
แล้วกฎหมายแก้ไขปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้พัทยาเนี่ยเป็นเมืองพิเศษ
ครับ
มากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอธิบายคุณทองก็คือว่า เรากำลังจะมีข่าวดีว่า
ครับ
การเตรียมการของประชาชน
อือฮึ
และเทศบาลเดิมเนี่ยอย่าง
แต่งเนื้อแต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัวครับ
แต่งเนื้อแต่อย่าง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 เช่นเกาะสมุยเนี่ยเป็นเทศบาล
ครับ
นครเกาะสมุย
ครับ
แล้วก็ จะ เปลี่ยนโฉมเป็น การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเกาะสมุย
อ่าฮะ
แล้วก็ที่แม่สอดเนี่ยเป็นเทศบาลนครแม่สอดเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ปรับเปลี่ยนเป็นการปกครองรูปแบบพิเศษแม่สอดเหมือนเดิมแต่ว่า
ครับ
ความพิเศษเดี๋ยวเราคุยกันว่าพิเศษยังไง
โอเค นั่นเราเข้าใจแล้วนะว่าพื้นที่การแยกพื้นที่เขตปกครองพิเศษเขาแยกจากอะไรก็คือมีความโดดเด่นมีความแตกต่างมีเอกลักษณ์ของพื้นที่เพราะฉะนั้นถามต่อ พิเศษมันได้อะไร
คุณทอง
มันเหมือนซื้อข้าวผัดไหมที่พิเศษใส่ไข่อย่างเงี้ย
อ่านี่ไงที่ไปอธิบายคุณทองว่า
ครับ ใช่
เรา ผมชอบกินข้าวผัดนะ
อ่าฮะ
เวลาไปร้านอาหาร
ครับ
หรือไปสั่งอาหารเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าเราสั่งแบบไม่มีเติมคำว่าพิเศษเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ข้าวผัดถ้าไม่พิเศษ แม่ค้าก็ผัดให้ธรรมดาทั่วไป
ธรรมดา อาจจะหมูห้าชิ้นสิบชิ้นอ่าฮะ
อ่า ใช่แต่ถ้าบอกว่าข้าวผัด
พิเศษ
พิเศษก็อาจจะ
เออ
ใส่ไข่มา
อ่าฮะ
หมูเพิ่มขึ้น
อาจจะไข่สองฟอง <laughs> อาจจะหมูเพิ่มขึ้น
อ่าหรือผักมากขึ้นอันนี้คำว่าพิเศษเพราะฉะนั้นคำว่าพิเศษมันมีอะไรพิเศษมากขึ้นมากขึ้น
ในในส่วนของจังหวัดคำว่าพิเศษคืออะไรมองง่ายๆจากพัทยากับกรุงเทพมหานครมันแตกต่างกับจังหวัดอื่นยังไงที่ผ่านมาฮะ
อ่าผมยกตัวอย่างกรุงเทพมหานครหนึ่งเป็นเมืองหลวง
ครับ
ประเทศไทย กรุงเทพเป็นเมืองหลวง
อือฮึ
นะครับญี่ปุ่นโตเกียวเป็นเมืองหลวง
ครับ
ฝรั่งเศสปารีสเป็นเมืองหลวง
ครับ
เพราะฉะนั้นปารีสโตเกียว ก็เป็นการปกครองรูปแบบพิเศษของญี่ปุ่นที่โตเกียว
ครับ
ปารีสก็เป็นการปกครองรูปแบบพิเศษของ ฝรั่งเศส
ครับ
เพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่าที่กรุงเทพมันเป็นการปกครองรูปแบบพิเศษเพราะมันเป็นเมืองหลวงเป็นมหานครที่
อือฮึ
มีอะไรต่ออะไรทั้งการศึกษาทั้งด้านสาธารณสุข
อือฮึ
ทั้งเรื่องท่องเที่ยวทั้งศิลปวัฒนธรรมวัดวาอารามจุดศูนย์รวมอยู่ที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นต้องดำเนินการให้เป็นพิเศษเพราะฉะนั้นคำว่าพิเศษเนี่ยมันจะต้องมีอะไรพิเศษเช่นอาจจะต้องมีอำนาจหน้าที่ของกรุงเทพให้พิเศษ
อ่าฮะ
เพื่อมาจัดการเมือง
เอาอย่างนี้เอามองให้เห็นชัดเลยคุณผู้ชมครับ
ครับ
อ่าพัทยา กับจังหวัดอื่นอาจจะเป็นสตูลพังงาหรืออะไรก็แล้วแต่คิดขึ้นมาอะไรก็ได้นะฮะมันแตกต่างยังไงองค์กรส่วนกลางจากภาครัฐรัฐส่วนกลางจะเข้ามาจัดการบริหารระหว่างพัทยากับจังหวัดอื่นๆมันต่างยังไงเห็นเป็นภาพ
อันนี้อันนี้อันนี้อย่างนี้อธิบายแล้วประชาชนอาจจะสับสน
ครับเอาให้เห็นภาพเลยฮะ
เพราะว่ามันเป็นหลักวิชาการที่
ครับ
เข้าใจยากอยู่
ครับ
ผมเรียนพี่น้องประชาชนและคุณทองว่า
ครับ
เวลาเราพูดถึงพิเศษไม่ต้องคิดอะไรมาก
อือฮึ
มันต้องเพิ่ม อำนาจขึ้นไหม
อืม
เรื่องภาษีต้องเพิ่มขึ้นไหม
ครับ
เรื่องของการบริหารจัดการต้องมีอะไรพิเศษไหม
ครับ
เป็นต้น
คือรัฐส่วนกลางจะคิดแบบจังหวัดทั่วไปไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่พิเศษมีการสร้างรายได้มีการหารายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมาก
คือใช่ใช่ ถูกต้อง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 
จะส่งกลับไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนปกติไม่ได้
ผมผมยกตัวอย่างพัทยานะ
ครับ
พัทยาเนี่ยเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวเยอะมาก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
รัฐก็ควรจะต้องดูว่ารายได้ที่เข้าเมืองพัทยาเนี่ย
ครับ
ที่ได้จากนักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
เงินภาษีก็ดีเงินที่เข้ามาทุ่มเรื่องค่าโรงแรมค่าที่พักอะไรต่ออะไร
อืม ครับ
เรื่องแบบนี้ รัฐบาลต้องมาดูว่าจัดสรรให้ ให้เมืองพัทยาเนี่ยพิเศษไหม
อือฮึ อือฮึ
เช่นอาจจะมีรายได้ปีหนึ่งสักหมื่นล้านต่อการท่องเที่ยว
ครับ
ต่อปีนะ
สมมุตินะฮะสมมุติ
อ่าแล้วก็อาจจะแบ่งให้พัทยาไปสัก ห้าพัน ล้านเพื่อให้เขาไปจัดการ
เพราะ ใช่ฮะ
เพราะว่าเขาต้องรับหน้าสื่อหลายอย่าง
อ่าฮะ
เพราะนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันต้องมีเรื่องของอะไร
ขยะมีเรื่องของสังคมการดูแล
ขยะ สังคม เรื่องของการดูแลความปลอดภัยมันมีมากขึ้นไงเพราะฉะนั้น
อ่าฮะเพราะฉะนั้นต้องคืนกลับให้เขาเป็นพิเศษ
ถูกถูกแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่าการจัดการเมืองให้มันน่าอยู่ไง
กับ
ให้มันน่าเที่ยวไง
การปรับ location ภูมิทัศน์ต่างๆ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ต้องให้เขาสามารถทำเพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่จะมากขึ้นมากขึ้นเพราะเขาคือพิเศษ
แน่นอนเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกพิเศษก็คือว่า
อืม
เรื่องของภาษีก็ดีเรื่องของการคืนรายได้ให้กับเมืองก็ดี
ครับ อำนาจของผู้บริหารพิเศษมัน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 แตกต่างไหม
ก็ต้องพิเศษเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องมาพูดกันว่าบางทีรัฐบาลไทยเราเองเนี่ย
ครับ
มันปล่อย
อือฮึ
เพราะว่าพิเศษก็ทำเหมือนเมืองทั่วๆไป
เหมือนปกติ
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเราต้องมาออกแบบกันคุณทองว่าเมืองพิเศษต้องให้รัฐบาลตระหนักว่าทำให้เป็นพิเศษจริงๆ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ใช่ว่าสั่งข้าวผัดพิเศษแล้วก็ทำข้าวผัดแบบธรรมดา
ธรรมดาไม่มีอะไรแตกต่าง
ถูกต้องกรุงเทพมหานครเนี่ยผมพอดีไปศึกษาเรื่องการดูแลแม่น้ำเจ้าพระยา
อือฮึ ครับ
จริงๆแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นเลือดใหญ่กทมต้องดูว่าคนทิ้งขยะลงแม่น้ำไหม
อือฮึ ครับ
ที่ริมตลิ่งเนี่ย น้ำจะท่วมบ้านเรือราษฎรไหม
ครับ
ถ้าในฤดูน้ำฝน
อือฮึ
เรือข้ามฟากเนี่ยมีความปลอดภัยไหม
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
อือฮึ
อยู่ในกรุงเทพมหานครทั้งหมด
ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นเลือดใหญ่
ครับ
คำถามผมก็คือว่า คนดูแลแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
คือใคร
ควรจะเป็นใครถูกไหม
ณวันนี้เป็นใครจัน
คือวันนี้เนี่ยผมไปสืบมาว่าเรือข้ามฟากเนี่ยก็ไม่ได้ของกทมนะ เป็นของกรมเจ้าท่าผู้ว่าก็ไม่เกี่ยว
ผู้ว่าไม่เกี่ยว ครับ
โป๊ะที่เราข้ามก็ไม่เกี่ยวการดูแม่น้ำก็กลายเป็นแม่น้ำของกรมเจ้าท่าไปที่จะดูแลแม่น้ำเจ้าพระยา
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
ควรจะให้กทมดูแล
ครับ
เพราะว่าเขาต้องดูแลพื้นที่
อือฮึ
ของเขาเช่นริมตลิ่งเนี่ยเวลาฤดูน้ำ
ครับ อือฮึ
มาในเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ย
ครับ
น้ำจะท่วมเขตชุมชนไหม
ครับ
กทมต้องดูแลความปลอดภัยของคนข้ามฟาก
อือฮึ
แม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งศรีราชมาท่าพระจันทร์ก็ต้องดูแล
ครับ ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้
อือฮึ
นะครับแม่น้ำที่มีผักตบชวาต่างๆเนี่ยก็ต้องดูแลแต่ว่า
ครับ
ผมไปสืบทราบมาแล้วก็ดูตามกฎหมายเนี่ยปรากฏว่า
เชิญครับ อือฮึ
ตอนนี้กรมเจ้าท่ามีสิทธิ์ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่ใช่กทม
ไม่ใช่กทมเรือข้ามฟากโป๊ะก็ดีเรือทั้งหมดเนี่ยเป็น
อือฮึ
ที่กรมเจ้าท่าทำกับบริษัทเรือข้ามฟาก
ครับ
เพราะฉะนั้นกทมก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องโอนไอ้แม่น้ำเจ้าพระยามาให้กับกทมเรือทั้งหมดที่ข้ามฟากโป๊ะทั้งหมดเนี่ยผมว่าควรโอนให้กทมมันจึงเป็นพิเศษ
อืม ก็โอเคก็คือหนึ่งพิเศษทั้งงบสองพิเศษทั้งอำนาจในการบริหารจัดการครับ
เพราะฉะนั้น ใช่แต่ผมกำลังจะบอกว่าอันนี้แหละมันจึงเป็นปัญหาว่ากรุงเทพมหานครเป็นการปกครองพิเศษรูปแบบพิเศษแต่ทำแบบสั่งข้าวผัดธรรมดา
ธรรมดา นี่ยังต้องแก้นี่ต้องแก้
นี่ต้องแก้
นี่ต้องแก้โอเคงั้นกลับมาสู่เรื่องที่เราต้องคุยกันต่อก็คือ อาจารย์จะไปสมุย
ครับ
ไปเพื่อร่วมกันช่วยพี่น้องชาวสมุยแต่งเนื้อแต่งตัวทำอะไรอาจารย์จะไปทำอะไร
คือ คืออย่างนี้ผมเนี่ยได้รับเลือกเป็นประธานอนุกรรมาธิการ
ครับ
ศึกษาเรื่องของ การปกครองรูปแบบพิเศษในประเทศไทยนะ
โอเคครับ
ได้รับการแต่งตั้งจากสภาผู้แทน
ครับ
ให้เป็นประธานอนุ
ครับ
แล้วผมก็ได้ไปศึกษา
อือฮึ
ทีนี้เห็นว่าสมุยเนี่ยมีมีมีพี่น้องประชาชนแล้วก็นายกเทศมนตรีที่สมุย
ครับ
หรือที่อื่นนะที่แม่สอดที่แหลมฉบังเนี่ยเขาส่งกฎหมายมาทีนี้เขาเขาเขามีเขามีกฎหมายร่างมาให้ผม
อ่าอ่าที่ไหนก่อนอ่ะเลยแค่ยกเคสยกเคสสมุยก่อนครับ ครับอือฮึ
ในฐานะประธานเนี่ยผมก็เลยมองว่าเอ๊ะไปดูดีกว่า
อือฮึ
เพื่อไปดูให้เห็น
ครับ
มันควรจะพัฒนาไปอย่างไร
ครับ
เช่นพื้นที่สมุย
อือฮึ
เรื่องผังเมือง
อือฮึ
เรื่องการศึกษาเรื่องโรงแรม
อือฮึ
เรื่องแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เราดูว่าสมุยน่าจะทำให้มันเป็นพิเศษอย่างไรบ้าง
อือฮึ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราไปดูไปดูของจริงคุณทอง
นั่นก็คือ อ่า อาจารย์เป็นประธานและตอนนี้ที่สมุยเทศบาลสมุยเขาพร้อมแล้วเขาแต่งเนื้อแต่งตัวส่งเอกสารมา
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
หาอาจารย์ว่า
เรียบร้อยแล้ว
ว่าเป็นยังไงเตรียมความพร้อมยังไงอาจารย์จะลงไปเพื่อตรวจดูว่ามันจะต้อง
ใช่ ตรวจดู
ปรับสภาพหรือต้องไปช่วยกัน
ก็คือ ไปดูข้อเท็จจริงก็ไม่ได้ผมไปคนเดียวผมพา
อ่าฮะ
อนุกรรมาธิการทั้งหมดสิบกว่าคนเนี่ย
ครับ
ลงไปดูเลย
อืม
เขาก็เตรียมการอาจจะนำเสนอทางผม
ครับ
แล้วก็ผมก็ไปดูพื้นที่
ครับ
แล้วก็ได้ได้เห็นข้อเท็จจริงคุณทอง
อือฮึ
เสร็จแล้วพอข้อเท็จจริงนี้เราก็มาอธิบายกับสภาเพราะว่าผมต้องเสนอการปกครองรูปแบบพิเศษในเข้าสภา
อือฮึ ครับ
ให้สมาชิกสภาผู้แทนได้พิจารณา
อืมว่าเป็นไปได้แค่ไหนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร
แล้วก็ ใช่แล้วก็ส่งข้อสังเกตนี้ไปยังรัฐบาล
ครับ
ถ้ารัฐบาลรับข้อเสนอจากที่ผมเสนอเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้พี่น้องประชาชนที่เกาะสมุยเนี่ย
อือฮึ
ได้มีการปกครองรูปแบบพิเศษอีก
หนึ่งที่
อีกแห่งหนึ่งอีกหนึ่งที่
อาจจะเป็นที่สามหรืออาจจะไอแหลมฉบังอาจจะแซงหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
แล้วแต่ แม่สอดอาจจะแซงก็ได้
ก็ได้แต่ว่าครั้งนี้ไปเพื่อเพื่อเป็นข่าวดีให้คนสมุยคนสุราษฎร์ธานีได้รู้ว่าตอนนี้เทศบาลคุณกำลังชงเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการเรื่องนี้อยู่นะแล้วอาจารย์กำลังลงพื้นที่ไปเพื่อ
นะ ถูกต้องถูกต้อง
ดูความเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้เมื่อไหร่ก็ถือว่าข่าวดีของคนภาคใต้ของคนสมุย
คุณทองนะถ้าได้มีสมุยมี แม่สอดแหลมฉบัง
อ่าฮะ ครับ
ผมคิดว่าพื้นที่อื่นๆเช่นหัวหินนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อือฮึ
ทุ่งสงบ้านผมนครศรีธรรมราชนี่ก็เป็นแหล่งชุมทางนะ
ครับ อือฮึ
เมื่อก่อนทุ่งสงนี่เป็นชุมทางทุ่งสงเลยนะ
ครับ
เป็นแหล่งคมนาคมไปเหนือไปใต้
ครับ อือฮึ
ไปอะไรต่ออะไรจังหวัดมันเป็นศูนย์กลางเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ว่าทุ่งสงก็น่าจะเป็นเมืองพิเศษได้
เพราะงั้นตอนนี้เราเริ่มจากก้าวแรก
ก่อน
ที่จะขยับสู่พื้นที่เขตปกครองพิเศษอันดับสาม
ก่อน อื่น อื่นๆทีนี้ทีนี้ทีนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าใจนิดหนึ่ง
สี่ ห้า หกเจ็ดแปดขึ้นอยู่กับอนาคตครับ ครับ
ที่เราพูดเนี่ยเป็นพื้นที่ เจาะ บางพื้นที่
อือฮึ
เช่นเกาะสมุยอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ว่านั่นก็เรียกพิเศษ
สุราษฎร์ธานีครับ
ไม่เต็มพื้นที่
ครับ
เฉพาะพื้นที่เกาะสมุย พัทยา อยู่ในเขตจังหวัดชลบุรี
ครับ
ก็เฉพาะ บางละมุงพัทยา
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แม่สอดอยู่ในจังหวัดตากก็เฉพาะ
ไม่ได้ครอบคลุมทั้งจังหวัดไม่ใช่ไม่ใช่
อำเภอแม่สอด ไม่อยู่คุณเอาแต่นี้พิเศษอีกแบบหนึ่ง
คือ
เช่นผมกำลังเล็งว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นเกาะทั้งจังหวัด
อืม อือฮึ
ก็นี่อาจจะเล็งว่าพื้นที่ที่เต็มจังหวัดแบบภูเก็ตเนี่ยอาจจะได้ถูกเสนอบ้าง
ครับ เหมือนกับกทม
ถูกต้อง
จะได้คล้ายกทม
อ่าแต่นี้มันมีอีกแบบหนึ่งคือแบบที่ว่า ควรทำภารกิจร่วมกัน ไม่ยึดพื้นที่
อือฮึ
แต่ยึด ภารกิจเช่น สุโขทัยนี่เป็นเมืองประวัติศาสตร์
ครับมรดกโลก
มรดกโลกเราก็อาจจะเอาสุโขทัยเนี่ยไปเป็น
ครับ อืม
พิเศษก็ได้
ครับ
หรืออยุธยาถูกไหมเป็นเมืองหลวงเก่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์
อือฮึ ครับ
ก็น่าจะยกไอ้นี้ก็ ในโอกาสต่อไปคุณทอง
ครับงั้นวันนี้ถือว่าอาจารย์มาบอกข่าวดีให้กับพวกเรานะครับคุณผู้ชมครับเวลาเราหมดละ
ครับ ครับผม ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่อาจารย์มาบอกให้กับพวกเรารับทราบว่าสมุยแม่สอดแหลมฉบัง
ครับผม
กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อการก้าวเข้าสู่เขตปกครองพิเศษ
ครับผม
นะฮะไม่ใช่พิเศษธรรมดานะพิเศษใส่ไข่นะอาจารย์นะโอเควันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณผู้ชมครับ
ครับ <laughs> โอเค ครับขอบคุณคุณทองครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ